เวลา 14:50 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปสนามกลางแจ้ง ภายในสนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเตรียนคลับพัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ทรงฝึกซ้อมขี่ม้าเพื่อทรงเตรียมลงแข่งขันขี่ม้ารายการ FEI Asian Championship 2025 ประเภทศิลปะบังคับม้าหรือ Dressage ประเภทบุคคลในวันพรุ่งนี้ ในการนี้ทรงม้าชื่อบุลวาดม้าส่วนพระองค์ที่ทรงใช้ในการแข่งขันประเภททีม จนนำนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองเมื่อวานนี้ และส่งม้าส่วนพระองค์ชื่อ Irish Coffee BH ฝึกทบทวนแบบทดสอบท่าทางต่างๆ ในระดับ Intermediate 1 ของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI ที่ใช้เป็นแบบทดสอบประเภทบุคคล โดยมีนายมาเทียส อเล็กซานเดอร์ ราธผู้ฝึกสอนจากศูนย์ฝึกขี่ม้าเกสตูชาฟฮอฟเมืองโครนแบกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นผู้ถวายการฝึกสอน การแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าประเภทบุคคล มีนักกีฬาจากไทย ไต้หวัน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ จีน บาห์เรน ฮ่องกง และอินเดียรวม 22 คน เข้าร่วมการแข่งขัน โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา จะทรงลงแข่งขันเป็นลำดับที่ 1 ในนามนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย และเป็นลำดับที่ 6 ของการแข่งขัน ซึ่งใช้แบบทดสอบระดับ Intermediate 1 เป็นระดับและมีท่าทางที่ยากขึ้นกว่าระดับ Pre St. George อาทิ Flying Change ระดับ Pre St. George จะเป็นการทำให้ม้าวิ่งขยโยกสลับขาข้างละ 3 หรือ 4 ก้าวไปตามทาง ส่วนระดับ Intermediate 1 จะเป็นการวิ่งขยโยกสลับขาข้างละ 2 หรือ 3 ก้าวไปตามทาง และ Full Pirouette ให้ม้าวิ่งขยโยกเป็นวงกลม การแข่งขันขี่ม้ารายการ FEI Asian Championship 2025 สมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับคัดเลือกและได้รับการอนุมัติจากสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติหรือ FEI ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งจะช่วยผลักดันให้กีฬาขี่ม้าในประเทศไทยได้รับการยอมรับมากขึ้น และเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่จะเกิดขึ้นในปี 2026